แล้วก็มาถึงการแข่งขันครั้งสำคัญในชีวิตของพวกเขาทั้ง 9 คน นี่คือการแข่งขันเพื่อค้นหาตัวแทนภาคใต้ คนที่คุณเชียร์ไว้จะได้ไปต่อหรือไม่ และใครจะได้เป็นตัวแทนภาคใต้ เราไปลุ้นพร้อมๆกันทั่วทั้งประเทศครับ
ทำดีกับเธอ ทำดีเสมอ
เพชรบูรณ์ครับเป็นคนเพชรบูรณ์อำเภอหล่มสัก
น้อยฉันก็
ก็เป็นนักศึกษาครับชั้นปีที่
รู้
3 คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
อยากให้เห็นว่าฉันรัก อยากให้เธอได้จำ
คือกู๊ดเป็นสมาชิกของชุมนุมดนตรีของมหาลัยครับ TU Band แล้วกู๊ดสอนพิเศษด้วยอะไรเงี้ยครับสอนคณิตศาสตร์กับภาษาอังกฤษครับ
เป็นเพื่อนที่ดี บอกฉันว่าฉันนี้มันดีไป
พี่ชายแท้ๆเลยครับเป็นนักแสดงเป็นพระเอกครับเกตวลินทร์ก็มีไฟชนแสงคู่กับชมพู่อาริยาครับแล้วก็มีจงกลกิ่งเทียนคู่กับเจนนี่แล้วก็ที่จบไปก็เพลงรักริมขอบฟ้ากับพี่เบนซ์พรชิตา มันดีอ่ะแบบดูพี่เป็นแล้วก็แบบมีคนแบบชื่นชมอะไรอย่างนี้
อืม
ก็ดีถ้าเป็นได้ก็ดีถ้ามีโอกาสได้เป็น
แต่บอกฉันเป็นคนดี ก็ชมกันซะมากมายแต่ทำไม ไม่รักกัน ผิดตรงไหนก็ไม่รู้ ที่กลายเป็นคนแสนดี
ทำไมไม่ให้พี่ชายฝากให้อะเป็นนักร้อง
คือถ้าเกิดคนอื่นเขารู้ว่า เราได้เพราะพี่อย่างเงี้ย มันเราก็เหมือนแบบว่ารู้สึกไม่ได้ ภาคภูมิใจอะไรกับมันมากนักเหมือนว่าเราไม่ได้ทำ มาด้วยตัวเอง
ก็ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไงก็ฉันรักในเสียงดนตรีเมื่อไรโดนจังหวะดีๆ1 2 3 4ถึงที่เฮ เฮเยเยเย เฮเยเยเย
ต้นเหตุของความเสียใจ
ชื่อภาวิดามอริจิค่ะชื่อเล่นชื่อซิลวี่ค่ะ
คือความจริงที่สองเราไม่พูดกัน
เป็นคนลูกครึ่งอิตาเลียนค่ะ เกิดที่ภูเก็ตเลยค่ะ
ไม่เคยจะมองตากัน ได้แต่คิดและทำอะไรไปตามต้องการ
ความฝันหนู3อย่าง หนูอยากเป็นนักร้อง นางแบบแล้วก็ดารา ฝันขนาดโกอินเตอร์เลยค่ะ อยากไปดังประเทศนอก
เมื่อไรจะเข้าใจ เมื่อไรจะรักกัน
ประมาณ 5-6 ปีได้ค่ะ ที่เรียนร้องเพลง ก็ไปประกวดแข่งร้องเพลงบ้างที่ภูเก็ต คือก็ตระเวนสายไปเรื่อยๆเลยค่ะ มีบางรุ่นค่ะที่แข่งกับพี่เกดด้วย คือพี่แก้มจะเป็นแข่งของรุ่นใหญ่ พี่แก้มก็จะชนะทุกทีเลยที่ไปประกวด หนูก็แข่งของรุ่นเล็กก็ชนะเหมือนกันค่ะ ใช่เป็นเด็กประกวดเหมือนกัน
เมื่อไร จะเข้าใจ เมื่อไรจะรักกัน หากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจ ให้คำว่ารักเดินทางมาเจอกันเมื่อไร
ก็คาดหวังนะคะ แต่ว่าก็เตรียมใจเผื่อใจไว้นิดนึงเพราะอีกอย่างแม่อยากเป็นนักร้องด้วย คุณพ่อก็อยากเป็นนักร้องค่ะ ก็ทำเพื่อทุกคนเพื่อหนูด้วย
ให้ใจของเรามีวันที่ดี ที่สวยงาม
กลัวความมืดทุกครั้งไม่กล้าหลับตา นับตั้งแต่เธอ เลิกรา อ่อนแอทุกนาที ไม่รู้อีกกี่คืนต้องฝืนอย่างนี้ อยากรู้สึกดี ช่วยฉันสักที กลับมาได้ไหม
จะไม่รัก ก็ไม่บอก
ก็คือเวทีแรกเจแอนก็ประกวดกับ น้องแก้มอะค่ะแก้มเดอะสตาร์แล้วก็มีแบบพวกแมวมองอะเขาก็มาติดต่อให้เราแบบไปร้องเพลงตามโรงแรมงานแต่งงานงานเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
จะไม่รัก ก็ไม่บอก หลอกให้ฉันต้องมาใฝ่ฝันละเมอ
มีเยอะค่ะเยอะมากมาเป็นเด็กพี่ไหมพี่เลี้ยงแล้วจะได้ทุกอย่างมีทั้งแบบนอกวงการในวงการ
พลิกล็อกกันได้ดู จะลมทลายพลิกล็อกกันมากมายแบบเทกระเป๋าพลิกล็อกกันอย่างเงี้ยฉันเสียจนเต็มเป่า จะให้ฉันนั้นเอาคืนที่ใคร
มีทั้งเป็นซูเปอร์สตาร์ก็มีดังมากทุกคนก็รู้จัก ก็มี มันก็เป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราแบบรู้อะไรมากขึ้นแล้วครั้งต่อไปเราก็ไม่มีอีก
เป่า จะให้ฉันนั้นเอาคืนที่ใคร
บน โลกนี้มีคนอยู่เป็นร้อยล้านคนแต่วนมาได้พบเธอความบังเอิญเปลี่ยนชีวิตฉันไปแค่แรกเจอ ที่พบเธอ ก็เหมือนเจอทุกสิ่งที่ฉันรอ
แต่ถามว่ารักไหม เหนื่อยนักแล้วรักไหม ฉันยังคงมีใจ ตอบว่ารั
แต่ถามว่าท้อไหม ฉันตอบเลยว่าไม่ ยากเย็นจนเกินความเข้าใจ
กี่วัน กี่วันมาแล้วที่ไม่เจอ
เคยเดินแบบมาบ้างครับเวทีเล็กๆอะครับผมแล้วก็ละครช่อง 3 บ้างครับเรื่องเพลิงสีรุ้งไปถ่าย music ของไผ่พงศธรมาบ้างครับ music คาราโอเกะอย่างเงี้ยครับก็คือเป็นตัวเอกของ music อะครับแต่คือก็เล่นของพี่ไผ่ด้วยแล้วก็นางเอกอีกคนหนึ่งครับ
แล้วมันยังไง โอ้ เกิดอะไรมันเกิดอะไร
ก็เขาก็แนะนำมาให้ผมเล่นต่อแต่คือผมก็รอเดอะสตาร์เนี่ยนะครับเพราะว่าผมต้องการที่จะแบบ เล่นละครด้วยแล้วก็ร้องเพลงที่ผมชอบด้วยมันคู่กันได้ครับผม
เข้าใจ ก็คนที่รักกัน เขาไม่ทำแบบนี้
ผมอยากเล่นละครเวทีครับผม มันเป็นละครที่แบบมีเสน่ห์มากแล้วก็แบบใครที่ขึ้นไปเล่นนี่คุณก็มีความสามารถสูงแล้วก็มันท้าทายกับชีวิตผมดีครับผมคือผมว่าผมน่าจะทำได้ครับผม
เขาต้องคิดถึงกัน เสมอ ต้องไม่ทิ้ง อีกคน ให้เพ้อคอย
จะมีใครใคร รักคนหน้าตาอย่างฉันที่มันธรรมดา ไม่เข้าตาเหมือนใครใคร จะมีใครใครไหม ที่จะมองแต่หัวใจ จะมีไหมใครเข้าใจรักกัน จะมีไหมใครเข้าใจ รักกัน
ตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็พอร้องเพลงเสร็จก็หายกดดันไปเยอะมากเลยครับ
ผ่านเข้ามาถึงรอบนี้ก็สุดยอดแล้วครับ ก็ถ้าเกิดได้ไปต่อก็ จะขอบคุณมาก
ก็ <coughs> เครียดนิดนึงค่ะ ก็ไม่รู้ว่าผลมันจะเป็นยังไง
ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีอะค่ะ จากที่แบบเมื่อก่อนไม่กล้ามาไม่ชอบ ก็เหมือนเปลี่ยนความคิดนิดนึงว่าแบบมันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีสนุกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตื่นเต้นบ้างแต่ก็ปล่อยวางแล้วครับ ก็ไปรอฟังทีเดียวเลยว่าใครจะได้หรือไม่ได้
ใครจะได้ไปต่อและใครจะไม่ได้ไปต่อเตรียมลุ้นกันในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้ากับ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี